สวัสดีค่ะ ถามว่าวันนี้ถ้าเราเจอกันเนาะวันนี้กินข้าวหรือยัง กินข้าวกับอะไรเนาะนี่คือธรรมชาติของคนที่สนใจความเป็นอยู่ความเป็นไปของเพื่อนเนาะ การกินข้าวกับอะไรก็เป็นอาหารกาย วันนี้อาจารย์มานีมาชวนคุยถึงอาหารใจนะคะ อาหารใจอาหารสมองของเรา เรากินเข้าไปทุกวันค่ะ ที่กำลังดูอาจารย์มานีอยู่ตอนนี้ก็กำลังเสพ กำลังดื่มกำลังเอาอาหารใจเข้าไปเนาะ ฉะนั้นถามว่า ข้อมูล หนังสือ คลิป พอดแคสต์นะคะ อะไรต่างๆที่เป็นข้อมูลมาในรูปแบบที่ต่างๆกัน แล้วเราจำเป็นต้องใช้มันทุกวันไหม ตราบใดที่เรายังต้องกินข้าว เรายังต้องดื่มนะ บางวันดื่มกาแฟดำ บางวันดื่มน้ำส้มน้ำหวาน เหล่านี้ก็เหมือนกัน อาหารใจเราก็ต้องมีให้สมองเรา และต้องมีหลากหลายด้วยเช่นกันนะคะ